สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วผมได้แนะนำให้รู้จักกับตัว Proximity Switch กันแล้วครับ ทบทวนนิดหนึ่งนะครับ Proximity Switch นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่ใช้ในการตรวจจับการทำงานหรือเรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับ โดยเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้ามายังรัศมีหรือตำแหน่งที่ตรวจจับก็จะส่งสัญญาณ Output ออกไป ซึ่ง Output ที่ออกไปนะครับ จะมีอยู่ 2 ลักษณะ คือลักษณะเป็น Output แบบ PNP และก็ NPN นะครับสำหรับในตอนนี้เราจะมาดู Output แบบ PNP นะครับ ซึ่ง Output ทั้ง 2 ชนิดแบบ PNP หรือ NPN จะถูกกำหนดโดยตัวของ Proximity Switch นะครับ เป็นตัวกำหนด ฉะนั้นว่าเมื่อเราซื้อเซ็นเซอร์มา 1 ตัวเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ตัวนั้นจะระบุมาว่าเป็นชนิดอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการใช้แบบ PNP เราต้องไปดูในส่วนของสเปค หรือข้อมูลในการสั่งซื้อว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในข้อมูลเราจะเห็นว่า จะมีโมเดลนะครับ ของตัว Proximity Switch มา แล้วก็จะมีขนาดตัวไซส์คือ diameter ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า จะระบุตรง diameter แล้วจะเกี่ยวเนื่องกับระยะ จะเกี่ยวเนื่องกับระยะการตรวจเช็ค หรือระยะการตรวจจับนะครับ อย่างต่อไปก็คืออย่างที่ผมจะบอกคือ ตรงส่วนของ output นะครับ ตรง output ตรงนี้ ตัว Proximity Switch เนี่ยจะโดนกำหนดมาจากตัวโมเดลแล้วว่าจะเป็น output แบบไหน ฉะนั้นว่าเวลาเราเลือกซื้อเราต้องดูว่าเราต้องการ output แบบไหนนะครับ ระหว่าง PNP หรือ NPN นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือ เป็นแบบ normal open หรือ normal close นะครับ normal close หมายถึงว่าขณะที่ยังไม่มีวัตถุเคลื่อนที่เข้ามา ในระยะตรวจจับเนี่ย output จะเป็น0โวลต์ แต่ถ้าเป็น normal close หรือ NC เนี่ย เวลาที่ยังไม่มีวัตถุเคลื่อนที่เข้ามาในรัศมีการตรวจจับ output จะเป็นแรงดันออกไป ก็คือหมายถึง output ทำงานหลอดไฟติดนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะซื้อแบบไหนนะครับ คราวนี้เรามาดู โครงสร้างและการต่อใช้งานของ Proximity Switch แบบ PNP กันนะครับ ถ้าดูจากไดอะแกรมของการต่อใช้งานหรือตัวสเปคของ Proximity ชนิด PNP นะครับของ Omron ตัวนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวที่ผมเอามาทดลองต่อเนี่ยจะเป็นแบบ 3 สายนะครับ 3 สาย Proximity Switch จะมีอยู่ 2 แบบคือแบบ 2 สายและแบบ 3 สาย ส่วนแรงดันถ้าเป็น 3 สายก็จะมี 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็น 2 สายก็จะมีพวกที่เป็น 220 โวลต์หรือ 100 โวลต์อะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับ แต่ที่ผมเอามา ต่อให้ดูเนี่ยเป็นแบบ 3 สายรับแรงดัน 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ โดย เขาจะ mark ตำแหน่งสายหรือสีของ สายไฟมาให้ในตัวเซนเซอร์นะครับว่า ถ้าเป็นสี brown เนี่ย brown นี่จะเป็น บวกโวลต์นะครับ คือแรงดันบวก ส่วน black นี่ก็คือส่วนของสายที่จะต่อไป output เอาไปใช้งาน ส่วน blue เนี่ย ก็คือเป็น0โวลต์หรือส่วนของ common ลักษณะการต่อใช้งานนะครับ ตัว brown กับ blue เนี่ย brown กับ blue เนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวแหล่งจ่ายหรือตัว supply ส่วน output คือสีดำนะครับ output สีดำ1เส้น อีกเส้นหนึ่งเราจะไปต่อกับอะไร ตัวรุ่น PNP ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งที่เราเรียกว่า common เนี่ยเราจะเอามาต่อที่ศูนย์ฉะนั้นว่า เวลาเราต่อใช้งาน เส้นอย่างเช่นว่าหลอดไฟเรามี 2 สายใช่ไหมครับ หลอดไฟเรามี 2 สาย เส้นหนึ่งเราจะต่อเข้าที่ black อีกเส้นหนึ่งเราจะต่อไว้ที่0โวลต์หรือ common นะครับ นี่คือเราเลยเรียกว่าชนิด PNP ก็คือ common จะเป็น0โวลต์นะครับ PNP common อยู่ที่ 0 output ก็คือที่ black นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่าเราจะต่อใช้งานจริงจะต่อแบบไหนนะครับ ตัว brown นะครับ ตัว brown นี่ต่อ 24 โวลต์ black out blue 0 โวลต์ 24 โวลต์แหล่งจ่ายนะครับจาก switching แล้วก็ 0 โวลต์ ส่วน out ก็คือ black นะครับ ตัวนี้ out แล้วก็จะเข้าหลอดไฟข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเป็น 0 โวลต์ก็จะเข้าหลอดไฟ ทีนี้เรามาทดสอบการทำงานนะครับ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้ามา ในรัศมีที่เราตรวจจับตัวจะมีสัญญาณ output ออกมานะครับ สัญญาณ output ก็จะออกมานะครับ คราวนี้เรามาวัดแรงดัน output common ตัวนี้ก็คือ 0 นะครับ แรงดัน output ตรงนี้ก็ได้นะครับ 24 โวลต์นะครับ แรงดันก็จะเป็น 24 โวลต์ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้ามานะครับ แรงดัน output ก็จะเป็น 24 โวลต์เหมือนกับที่เราจ่าย แต่ถ้าเราจ่ายไว้ 12 ก็จะออกมาเป็น 12 โวลต์นะครับ นี่คือการต่อใช้งาน Proximity Switch แบบ PNP นะครับ แบบ PNP เราจะเอาไปใช้งานกับ PLC หรือการต่อวงจร Input PLC แบบไหน เดี๋ยวรอติดตามในตอนต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำการต่อ Proximity Switch แบบ PNP กับตัววงจร Input ของ PLC นะครับว่าเราจะต่อลักษณะยังไงนะครับ